เป็นสาวต่างประเทศนะฮะ ประเทศอะไรนะ
ประเทศลาวค่ะ
ประเทศลาว สปป.ลาวเนาะ เธอสวยมาก น่ารักมากเลย อายุเท่าไหร่สาวน้อย
21
21
นางค่ะ
น้องนางนะฮะ มาเจาะอะไรกับพี่แจ็ค
สะบือค่ะ
สะบือใช่ไหม เขาเรียกสะบือ พี่รู้จักนะครับ เพราะพี่สัมผัสกับคนลาวมาเยอะ แล้วพี่จับสะบือของเรานี่เจ็บหรือไม่เจ็บ
ไม่ค่ะ
ถ้าเจ็บพี่ไม่เอาเงินดีไหม กล้าท้าขนาดนั้นเลย สูงเท่าไหร่เนี่ย
167
167 นะครับ มีแฟนคนไทยหรือยัง อยากได้ไหม เดี๋ยวจะบอกให้ เดี๋ยวเขามาติดต่อมา โอเคไหม อยากได้ไหม อยากได้นะ โอเคครับ พี่ทำนายของเราเจ็บหรือไม่เจ็บนะสะบือเนี่ย
ไม่
เอานะ พร้อมหรือยัง ลุยครับ เนี่ยฮะ มากับเพื่อนเยอะแยะเลย ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่อมัดค่ะ
มัด คนกระบี่นะฮะ แล้วเนี่ยมือกล้องพี่ชื่ออะไร
ชื่อนิ่ม
นิ่ม จังหวัด
คนลาวเหมือนกัน
คนลาวเหมือนกัน น่ารักมาก สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ว่า อ๋อ มันไม่เจ็บจริงๆ นะครับ สะบือนะฮะ อ๋อ เรียบร้อยครับนะฮะ เสร็จเรียบร้อยครับ อ่ะ มาดูกันนะครับ อ่ะ ดูครับ สาวนาง
เจ็บไหม
จับกระจกดู สวยไหม สวยนะฮะ เดี๋ยวพี่ใส่หัวให้ครับ นะ นะครับ นะฮะ โอเค ตรงกลางไหม ตรงกลางนะฮะ เอานะฮะ บอกกับกล้องนี้ เอากล้องนี้ถามได้เจ็บมากไหม ถามที่กล้อง
เจ็บมากไหมคะ
ไม่เจ็บ ยิ้มหวาน บ๊ายบาย